มีพืชมีผักสวนครัว มีพืชมีผักสวนครัว เราไม่ต้องกลัวว่าจะขัดสน
ค่ะแม่คำสอนค่ะนามสกุลสะทองค่ะตำแหน่งที่ทางการตั้งให้ก็คือเป็นครูภูมิปัญญาไทยเป็นครูศิลป์ของแผ่นดินเป็นครูหลวงแล้วก็เป็น
สนใจไม่ต้องกังวล สนใจไม่ต้องกังวล
ศิลปินแห่งชาติ ผ้าไหมแพรวาเป็นผ้าสบายเฉียงแพรหมายถึงผ้า วาก็คือความยาววาหนึ่งผืนคือหนึ่งวา ภูมิใจค่ะเห็นแขกไปไทยมาก็เราก็ภูมิใจเนาะมีคนไปมาหาสู่ก็รู้สึกว่าเขารู้จักเราได้ไง ในเมื่อเขารู้จักเราแล้วเราทำไมไม่ภูมิใจใช่ไหมเราก็ภูมิใจมากค่ะ